นี่คืออาจารย์ Proud อรุณรังสีเวชนะคะ ตอนนี้จะมาวาดคนบนชิงช้านะคะ นี่คือชิงช้าที่ได้มานะคะ ก็แกว่งแบบนี้นะคะ อันนี้เพเป็นรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้เปิด Onion Skin นะคะ เวลาวาดเราจะได้เห็นเฟรมข้างเคียงนะคะ แล้วอาจารย์ก็สร้าง layer ใหม่นะคะ เอา layer ใหม่ไว้ด้านบนสุดนะคะ จะเป็น layer ที่เราวาดคนนะคะ อาจารย์ไฮไลท์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด F7 มันก็จะแบ่งเป็นช่องๆ เป็นเฟรมๆให้เราวาดรูปนะคะ แล้วอาจารย์ก็ล็อกไอ้ layer อื่นทั้งหมดไว้นะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่เฟรมแรกวาดคนคนแรกนะคะ วาดหัวก่อน เอามือจับที่เชือกนะคะ อันนี้เป็นแบบคนหันหลังนะคะ เห็นด้านหลัง ขาเหยียดตรงนะคะ ที่เฟรมแรก ขาเหยียดตรงนะคะ จะไม่เห็นก้นใช่ไหม แผ่นชิงช้าบังอยู่นะคะ นี่คือ key ที่1นะคะ ต่อไปนะคะ ไปเฟรมที่5นะคะ เราจะวาด key ที่2นะคะ ก็แขนเกาะไว้นะคะ เดี๋ยวตก แขนเกาะไว้ เปิด Onion Skin ให้เห็นเฟรมแรกด้วยนะคะ key ที่2เนี่ย ขาพับอยู่ใต้เก้าอี้ เห็นไหมเอ่ย อันที่วาดหยุ่มๆมาข้างล่างนั้นเท้านะ อันนี้ key ที่2 ต่อไปเฟรมที่9นะคะ อันนี้จะวาด key ที่3นะคะ ขาก็ยังพับอยู่ใต้เก้าอี้นะคะ key ที่3ขาพับอยู่ใต้เก้าอี้ แผ่นไม้มันบังขาท่อนล่างไว้ ต่อไปไป key ที่4นะคะ เฟรมที่13นะคะ ตอนนี้ขาจะเหยียดตรงนะคะ ขาเหยียดตรงนะคะ ขาบางส่วนอีกด้านหนึ่งอาจจะถูกบัง ต่อไปเฟรมสุดท้ายเลย เฟรมที่ 16 เราสามารถก๊อปจากเฟรมแรกได้นะคะ เป็นเฟรมเดียวที่อนุญาตให้ก๊อปนะคะ อาจารย์ก็ Copy แล้วก็ Paste in Place นะคะ หรือ Ctrl Shift V นะคะ อันนี้เราก็ได้ครบ 5 key แล้วนะคะ ได้ครบ 5 key แล้ว ตอนนี้จะมาวาด in between นะคะ โอเค เริ่มไปเฟรมที่ 4 นะคะ เราจะวาด in between แรกระหว่าง 1 กับ 5 นะคะ เราจะวาด 4 ก่อนแล้วค่อย 3 แล้วค่อย 2 นะคะ 4 จะอยู่กึ่งกลางพอดีระหว่าง 1 กับ 5 นะคะ แล้วก็กะตำแหน่งนะคะ หัวอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง 2 ภาพที่เราเห็นนะคะ เริ่มเลยนะคะ หัวให้อยู่ตรงกลางพอดี แขนอะไรสักอย่างก็อยู่ตรงกลางพอดีหมดนะคะ ขานะคะ ขาตั้งฉากนะคะ เข่าตั้งฉากใช่ไหม เพราะอันนึง เพราะไอ้เฟรมที่1มันเหยียดตรงใช่ป่ะ เฟรมที่2พับใต้เก้าอี้ ดังนั้นตรงกลางพอดีระหว่างไอ้สองขาที่เห็นนะก็คือเข่ามันตั้งฉากนะคะ 90 องศา ต่อไปเฟรมที่3นะคะวาดตรงกลางพอดีระหว่าง1กับ4อันนึงขาเหยียดตรงใช่ป่ะอันนึงขาตั้งฉากใช่ไหมดังนั้นมันก็ต้องแบบประมาณมุมป้านหน่อยประมาณ135องศา นะคะ มุมป้านใช่ป่ะเคยเรียนคณิตศาสตร์มาก่อนใช่ป่ะมุมป้าน ต่อไปนะคะไปเฟรมที่2นะคะวาดตรงกลางพอดีระหว่าง1กับ3อันนี้วาดง่ายหน่อยภาพมันเห็นใกล้กัน อันนี้ก็จะเป็นมุมป้านแบบ เกือบเป็น180องศาแล้วอ่ะ ขาเกือบเหยียดตรงแล้ว ตอนนี้เราได้ in between ช่วงแรกแล้วต่อไปไปช่วงคีย์2ไปถึงคีย์3นะคะอันนี้เป็นเร็วไปช้านะคะเราจะวาดเรียงตามลำดับนะคะ คีย์2เราอยู่ที่5ใช่ป่ะคีย์3เราอยู่ที่9ก็วาด6แล้วค่อยวาด7แล้วก็วาด8นะคะเราจะวาดเฟรมที่6ก่อน6จะอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะระหว่าง5กับ9นะคะเพราะพอดี6มัน ไอคีย์2กับคีย์3มันขาพับใต้เก้าอี้หมดดังนั้นไอ เฟรมที่6 7 8ก็ขาพับใต้เก้าอี้ทั้ง3ภาพเลยนะคะวาดกึ่งกลางพอดีไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงเฟรมที่8ก็กึ่งกลางพอดีระหว่าง7กับ9นะคะมือจับ โอเคขาพับใต้เก้าอี้หมดเลย นะคะอาจจะไม่เห็นเท้าเนาะเพราะว่า โดนแผ่นไม้บังไว้ต่อไปไปช่วง in between ต่อไปนะคะระหว่างคีย์3ไปคีย์4นะคะ เราจะวาด เฟรมที่ เราจะวาดเฟรมที่12แล้วก็วาดเฟรมที่11แล้วก็วาดเฟรมที่10นะคะเพราะว่ามันเป็นช้าไปเร็วเราต้องวาดย้อนจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ เราจะวาดเฟรมที่12ก่อนนะคะก็คือ12จะอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง9กับ13ไปที่12นะคะดึงให้เห็น9กับ13แล้วก็วาดตรงกลางพอดีระหว่าง2ภาพนี้เลย วาด ขาเป็นไง ขาตั้งฉากใช่ไหมเพราะว่า9เมื่อกี้มันพับใต้เก้าอี้ใช่ป่ะแล้วเฟรมที่13มันเหยียดตรงแล้วเธอก็วาดเบียดไปเรื่อยๆนะวาด11นะคะวาดเฟรมที่11นะคะตรงกลางพอดีระหว่าง12กับ9แล้วก็ไปวาดเฟรมที่10นะคะตรงกลางพอดีระหว่าง9กับ11นะคะ โอเค ต่อไป in between ช่วงสุดท้ายนะคะจากคีย์4ไปคีย์5นะคะเป็นเร็วไปช้านะคะเร็วไปช้าเราสามารถวาดเรียงตามลำดับตามไทม์ไลน์ได้เลยก็คือเฟรมที่14 15แล้วค่อย16นะคะ14ก็จะอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง13กับ16เนาะดึงเอาเน้น skin ให้เห็นแล้วก็วาดตรงกลางพอดีกะระยะหัวกะอะไรก็ตามนะคะ โอเคขาเหยียดตรงหมดเนาะเพราะว่าคีย์ที่4มันก็เหยียดตรงคีย์ที่5ก็เหยียดตรงนะคะอันนี้ก็วาดตรงกลางพอดีไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงเท้าหรืออะไรก็ได้อะไรก็ตามนะคะต่อไปวาดรูปสุดท้ายละ โอเค รูปสุดท้ายแล้ว เสร็จนะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเปิดรูปให้ดูนะคะ เปิดรูปให้ดู แล้วก็ลองเล่น แกว่ง แกว่งนะคะ เห็นไหมขาเป็นวัตถุ follow through พลิ้วไปตามลม ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ